น้องๆ ตอนนี้เราก็เดินทางกันมาถึงบทสุดท้ายของเทอมแรกแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของเสียงรอบตัวเรานะคะ เสียงรอบตัวเรา นะ บทแรกยังน้องๆยังจำได้อยู่ไหม เราเรียนเรื่องอะไรกันไป เราเรียนเรื่องของเรียนรู้แบบนักวิทยาศาสตร์ไปนะคะ บทที่สองเราเรียน ในเรื่องของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์นะคะในสิ่งแวดล้อมนะคะ มีการปรับตัว มีความสัมพันธ์ถ่ายทอดกันเป็นระดับพลังงานนะคะ มีความสัมพันธ์กับที่อยู่อาศัยนะคะ ก็ บวกบวกลบลบพวกนั้นนะคะลูกนะ แล้วก็เรามาเรียนถึงลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะคะ แล้วก็มาถึงในเรื่องของแรงในชีวิตประจำวันก็คือเรื่องแรงลัพธ์แล้วก็แรงเสียดทานนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง เรื่องของเสียงรอบตัวเรา ซึ่ง เป็นบทที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นบทที่หกแล้วนะคะ นะคะ ก็อยู่ในเรื่องของเสียงรอบตัวเรา เพราะฉะนั้นน้องๆก็นะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ ลูกนะ ก็มาถึงบทสุดท้ายแล้ว น้องๆ ถ้าใคร กลัวลืม น้องๆ ก็ก่อนเปิดเทอม หรือว่าน้องๆ สามารถดูได้หลายๆรอบเลย ตรงไหนไม่เข้าใจก็นะคะ สอบถามพี่แนนได้ตลอดเลยนะคะ อ่า พี่แนนทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็ทิ้ง ไลน์ แอท เอส เค Tutor ไว้ให้อีกนะคะ ไว้สำหรับให้น้องๆไว้สอบถามนะคะ พี่แนนนะ พี่แนนก็หวังว่าพี่ความรู้ที่พี่แนนสอนไปก็น่าจะช่วยอะไรน้องๆได้บ้างนะคะ ถ้าน้องๆตั้งใจนะคะ อ้าว มาดูศัพท์น่ารู้นะคะ ในเรื่องของเสียงรอบตัวเรานะคะ อันดับแรกก็คือ คำว่าอะไรลูก คำว่าอะไร sound and hearing นะคะ sound and hearing นะ sound and hearing เออ นะ sound and hearing ก็คือเสียงและการได้ยินนะคะ sound แปลว่าเสียง ลูก sound แปลว่าเสียง นะคะ เสียง hearing แปลว่าการได้ยินนะลูกนะ การได้ยิน and ก็แปลว่าอะไรลูก และนะ ก็คือเสียงและการได้ยิน ต่อไป sound source source ก็คือแหล่งกำเนิดเสียง แหล่งกำเนิดนั่นเอง source ก็คือแหล่งกำเนิดนะคะ ส่วน sound ก็คือเสียง รวมๆก็คือแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ส่วนเสียงก็คือคำว่า sound voice แปลว่าเสียงพูดนะคะ โอเค เรามาเรียนรู้ศัพท์นะที่ใช้ในเรื่องของเสียงแล้ว เรามาดูเนื้อหากันต่อเลยนะคะ เออ เสียงกับการได้ยินมาดูสิ ในถึงเรื่องของตัวกลางของเสียงนะ ตัวกลางของเสียง เสียงเกิดจากอะไรลูก เสียง เวลาเราจะได้ยินเสียงต้องเกิดจากอะไรก่อนลูก การสั่นสะเทือนนะ เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนนะ การสั่นสะเทือน นะคะ เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนะคะ ของวัตถุอะไรก็ได้ ถ้าพี่แนนเคาะโต๊ะ ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก อ่า ก็จะเป็นเสียงเคาะนะคะ เสียงพูดก็เป็นสั่นสะเทือนของอะไรลูก กล่องอะไร กล่องเสียงใช่ไหมลูกนะ กระทบกันนะคะ เสียงก็ไปกระทบกับกล่องเสียงนะ เกิดการสั่นสะเทือนก็ทำให้เสียงพูดออกมานะคะ ที่ทำให้เกิดเสียงเรียกว่าอะไรลูก แหล่งกำเนิดเสียงนะ แหล่งกำเนิดเสียง นะ แหล่งกำเนิดเสียง จะเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงทุกทิศทุกทางเลย เสียงนะ จะเคลื่อนที่ออกจากอะไรนะ แหล่งกำเนิดเสียงทุกทิศทุกทางเลยนะลูกนะ เนี่ยนะ เออ จะเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงนะ ทุกทิศทุกทางเลยนะ ไม่ใช่ทางตรงอย่างเดียว ถ้าเป็นเรื่องแสงก็จะเป็นทางตรงอย่างเดียวใช่ไหม แสงเดินทางเป็นเส้นตรง แต่ถ้าเป็นเสียงเนี่ยนะ ทุกทิศทุกทางนะ เดินทางได้หมด และการได้ยินเสียงต้องอาศัยอะไรลูก อาศัยตัวกลางลูกนะ ตัวกลาง จำไว้นะ เสียงเนี่ยต้องมีตัวกลางในการเคลื่อนที่ ถ้าไม่มีตัวกลางในการเคลื่อนที่เสียงไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ อย่างเช่นในสูญอากาศเนี่ยก็คือไม่มีอากาศ เสียงก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ เวลาเราพูดกันก็จะไม่ได้ยินนะ โดยเสียงจะส่งผ่านตัวกลางของเสียงมายังอวัยวะรับเสียง ซึ่งก็คืออะไรของเรานั่นเอง หูของเรานั่นเองนะ อืม นะ ถ้าหูเราไม่ดีนะ ก็ไม่สามารถที่จะรับเสียงได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีความผิดปกติ เช่นหูหนวกใช่ไหมลูกเนาะ หูอักเสบนะลูกการได้ยินเสียงก็จะผิดเพี้ยนไปนะ ก็ไม่สามารถที่จะได้ยินเสียงได้ตามปกติ นะ พูดง่ายๆนะ เสียง นะ ต้องอาศัยตัวกลางนะคะ ในการเคลื่อนที่ นะเออนะต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่นะ ที่เราจะได้ยินเสียงได้หนึ่งต้องมีการสั่นของวัตถุหรือแหล่งกำเนิดเสียงก่อนอย่างเช่นพี่แนนพูดตอนเนี้ยนะก็เกิดจากการสั่นใช่ไหมลูกนะของเส้นเสียงนะคะนะคะก็ทำให้เป็นไงลูกเกิดเสียงนะน้องๆก็สามารถ ได้ยินเสียงจากพี่พี่แนนก็เป็นแหล่งกำเนิดเสียงและแหล่งกำเนิดเสียงก็ไปทุกทิศทุกทางเลยถ้าพี่แนนพูดอยู่หน้าห้องนะตอนนี้นะคะคนข้างๆซ้ายข้างขวาข้างหน้าพี่แนนก็จะได้ยินเสียงหมดเลยแต่ก็อาจจะได้ยินเสียงที่เบาหรือค่อยแตกต่างกันไปคนที่อยู่ตรงหน้าพี่แนนก็อาจจะได้ยินเสียงที่ดังกว่าส่วนคนที่อยู่ไกลออกไปจากพี่แนนมากๆก็จะได้ยินเสียงพี่แนนค่อยหรือเบาลงเรื่อยๆโอเคนะคะ อ่ะเสร็จแล้วพอมีเสียงแล้วก็หูเราก็ต้องดีด้วยหูเราเป็นตัวรับเสียงใช่ไหมเออก็ต้องดีด้วยถ้าหูเราอักเสบหูเราไม่ดีหูเราเป็นน้ำหนวกนะก็ไม่ได้ยินเสียงอย่างที่เป็นปกตินะคะลูกนะนักเรียนคิดว่าเสียงเดินทางผ่านตัวกลางอย่างไรเอ่ยเออเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเสียงเดินทางผ่านตัวกลางกันอย่างไรอ้าวหน้าต่อไปนะคะ เสียงเสียงเสียงลูกเสียงเป็นพลังงานโอ้โหนะลูกนะเป็นพลังงาน ก็คือพลังงานเสียงนั่นเองใช่ไหม อย่างหนึ่งที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียงมีการสั่นสะเทือนของอะไรนะแหล่งกำเนิดใช่ไหมลูกนะอ่าแหล่งกำเนิดนะเป็นการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดมีทั้งเสียงที่เกิดจากธรรมชาติโอ้นะนะหนึ่งคือเกิดตามธรรมชาตินะอันที่สองก็คือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมาหนูรู้จักเสียงตามธรรมชาติไหมรู้จักเสียงตามธรรมชาติไหมเช่นอะไรลูกลมพัดเนี่ยก็คือเสียงตามธรรมชาติลมพัดแล้วได้ยินเสียงใบไม้ปลิวนะลูกนะเอออันนี้ก็คือเสียงจากธรรมชาติอ่าอะไรอีกเสียงธรรมชาตินะลูกน้ำไหลใช่ไหมลูกนะฟ้าร้องใช่ไหมลูกนะฟ้าผ่าอันนี้ก็คือเสียงจากธรรมชาติใช่ไหมคะลูกนะถ้าเกิดเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมาก็เช่นเสียงพูดเสียงอะไรอะลูก เออเสียงตีใช่ไหมลูกนะเสียงเคาะนะแบบเนี้ยเอออันนี้คือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเสียงรถนะแบบเนี้ยเออนะก็คือเสียง อ่าอ่ะพี่เขียนให้เสียงจากธรรมชาติมีอะไรบ้างลูกเสียงจากธรรมชาติ มีอะไรบ้างนะอ้าว เสียงอะไรลูก เสียงฝนตกใช่ไหม มีอะไรอีก เสียงน้ำไหล เสียงฟ้าร้อง นะเสียงฟ้าร้องเอาแค่นี้ก่อนยังมีเยอะแยะเลยถ้าเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างมาก็คืออะไรลูกเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นเสียงรถใช่ไหมลูก เสียงรถเสียงอะไรอีก เอ่อ ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาใช่ไหมเสียงเคาะ เสียงเพลง อ่าเอาแค่นี้ก่อนนะคะ ประมาณนี้นะ ตัวกลางของเสียงคืออะไรลูกตัวกลางของเสียงตอนนี้เรามาเรียนในเรื่องของตัวกลางของเสียงอะนะตัวกลางของเสียงคืออะไรคือวัตถุหรือสิ่งต่างๆที่เสียงนั้นเดินทางผ่านได้ลูก นะ ให้เสียงเดินทางผ่านได้นะอืมตัวกลางคือวัตถุที่ยอมให้เสียงนั้นเดินทางผ่านได้แบ่งออกเป็นกี่ประเภทสามประเภทตรงนี้ต้องจำหน่อยนะสามประเภทนะเสียงเดินทางผ่านตัวกลางได้สามประเภทคือหนึ่งของอะไรลูกของแข็ง อ่าที่สองก็คืออะไรลูกของเหลว สามก็คืออะไรลูก เอออากาศลูก นะของแข็งเช่นอะไรอะลูกนะเสียงเดินทางผ่านของแข็งเช่นอะไร อ่าโลหะนะของแข็งก็เช่นโลหะ ใช่ไหมลูกนะโลหะแล้วมีอะไรอีกนะ อ่าเชือกใช่ไหมลูกเชือกอ่าเชือก นะเพิ่มนี้นะ ถ้าเป็นของเหลวเช่นอะไรลูกถ้าเป็นของเหลวเช่นอะไร น้ำใช่ไหมลูกน้ำใช่ไหมลูกนะ อะไรอีก ของเหลว น้ำมีอะไรอีกอ่ะที่เดินทางผ่านอ้าวน้ำ แล้วก็ ที่เป็นของเหลวของเหลวทุกชนิดเลยลูกนะของเหลวทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าน้ำทะเลน้ำจืดนะ น้ำจืดน้ำทะเลได้หมดเลยนะอันนี้ก็คือเสียงเดินทาง อากาศก็คืออากาศนั่นแหละลูกนะก็คืออากาศ พอได้ไหมอ้าว หน้านี้ สรุปได้ไหมลูกเสียงเป็นพลังงานเกิดจากการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดแบ่งเป็นสองประเภทคือเสียงธรรมชาติกับเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมา เสียงธรรมชาติเช่นอะไรลูก เสียงฝนตก เสียงน้ำไหล เสียงฟ้าร้องนะคะ เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมาก็คือเสียงรถ เสียงเคาะ เสียงเพลงต่างๆ และตัวกลางของเสียงคือวัตถุหรือสิ่งต่างๆที่เสียงนั้นเดินทางผ่านได้ ยอมให้เสียงเสียงเดินทางผ่านได้ มีสามประเภทคือของแข็งเช่นโลหะเชือก ของเหลวน้ำจืดน้ำทะเล แล้วก็อากาศนะคะ ไปกันต่อนะ อ่ะมาดูแบบฝึกหัดสิ ดูภาพแล้วตอบคำถามว่าเป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ หรือแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้าง ขึ้น อะไรดี นะ บอกหน่อยสิว่าจะเป็นเสียงจากธรรมชาติ หรือว่าเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น อย่างเช่นเสียงเคาะประตู เป็นเสียงธรรมชาติหรือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นลูก ตอบเลยนะ ตอบก่อนพี่แนน คำตอบก็คือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นลูก ตอบคำถามนะ เติมไปก่อนพี่แนนได้เลยนะลูก เสียงที่ มนุษย์ สร้างขึ้น ต่อมาข้างล่างนะลูก เสียงลมพัด เสียงลมพัดเป็นเสียงธรรมชาติ หรือว่าเสียง ที่มนุษย์สร้างขึ้น เสียงที่เกิดจากธรรมชาติลูก ถูกไหม นะเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ เออ อ้าว ต่อมา เสียงฝนตก ฝนตก เป๊ะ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 ซา ซา เสียง ที่เกิดจากธรรมชาติลูก นะ ต่อมา เสียงเพลง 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 เปิดเพลง เปิดเพลง ถ้าไม่เปิดจะมีเพลงไหม ไม่มี เพราะนั้นก็เสียงที่ มนุษย์สร้างขึ้นลูกนะ นะเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น พอจะได้ไหมคะ ไปต่อนะ อันนี้น่าจะเข้าใจแล้วนะลูกเนาะ มาดูขั้นตอน ของการได้ยินเสียงของมนุษย์กันลูกนะ มาดูขั้นตอน การที่เราจะได้ยินเสียงของมนุษย์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง อันนี้พูดถึงเรานะ เราก็คือมนุษย์คนหนึ่งใช่ไหมคะลูกนะ เออ มาดูขั้นตอนสิ หนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งเป็นไงลูกนะ นี่นี่ หมายเลขหนึ่ง เมื่อเสียง หรือแหล่งกำเนิดเสียงสั่นสะเทือน ก็จะส่งพลังงานผ่านตัวกลางของเสียง เออ เพราะว่าเสียงเป็นพลังงานใช่ไหม เกิดการสั่นสะเทือน นะคะ เออ ส่งพลังงานผ่านตัวกลางของเสียง อย่างทีวีอย่างเงี้ย มาหาเราได้เนี่ย ตัวกลางที่เสียงมาหาเราได้คืออะไรลูก อะไร อากาศนะ ตัวกลางในที่เนี้ย อันนี้พี่พูดถึงทีวีนะ ตัวกลางในที่นี้ก็คืออะไรลูก อากาศ เสียงเดินทางมาผ่านมาตามอากาศก็มาที่หูของเรา โมเลกุลของตัวกลางก็สั่นสะเทือน โมเลกุลของใครตัวกลาง เออ โมเลกุลของตัวกลางก็คือโมเลกุลของอากาศก็สั่นสะเทือนลูก ตัวกลางก็คือโมเลกุลของอากาศก็สั่นสะเทือน สั่นนะไม่ใช่สั้นนะลูก นะก็สั่นสะเทือน นะต่อกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมเป็นรูปวงกลมวงกลมวงกลม จนมาถึงหูของผู้ฟังลูกก็คือหูของเรานั่นเองนะคะนี่คือขั้นตอนที่สอง ต่อมาขั้นตอนที่สามลูกขั้นตอนที่สาม ใบหูรับและสะท้อนคลื่นเอาขีดเส้นใต้ลูกนะใบหูมันทำอะไรนะเมื่อกี้ รับใช่ไหมลูกนะใบหูรับและสะท้อนคลื่นนะจำให้ดีนะใบหูรับและสะท้อนคลื่นใบหูของเราใครไม่มีใบหูนะก็ไม่สามารถที่จะเป็นไงได้ลูกรับแล้วก็สะท้อนคลื่นได้พี่ว่าคงไม่มีนะทุกคนมีใบหูนะลูกนะ เสียงเข้าไปในรูหูทำให้เยื่อแก้วหูเนี่ยสั่นนะลูกเยื่อแก้วหูอยู่ข้างในลูกนะเยื่อแก้วหูต้องสั่นถ้าไม่สั่นหูข้างในจะได้ยินเสียงไหมการที่เราจะได้ยินเสียงแล้วมันต้องเกิดจากการอะไรลูกสั่นใช่ไหมอันนี้เยื่อแก้วหูก็สั่นนะไม่ใช่หูสั่นเยื่อแก้วหูสั่นเดี๋ยวพี่ลบใหม่ตรงนี้ อันนี้เป็นเยื่อแก้วหูสั่น เออ เยื่อแก้วหูสั่นนะ หมายเลขสี่อยู่ตรงนี้ลูกหมายเลขสี่ อ่ะพอเสร็จปุ๊บกระดูกนะกระดูกชั้นกลางก็คือกระดูกอะไรลูกค้อนเอ่อกระดูกรูปค้อนไหนกระดูกรูปค้อนอยู่ตรงไหนก็คือตรงนี้รูปค้อนสีแดงที่พี่ระบายอยู่เนี่ยอันนี้กระดูกรูปค้อนกระดูกรูปทั่งกระดูกรูปทั่งก็คือตรงนี้ที่พี่กำลังระบายอีกสีแดงอีกเนี่ยรูปทั่ง นะตรงเนี้ย และกระดูก โกลนนะก็คือ กระดูกโกลนก็คือเหมือนเนี่ย แม่เหล็กตรงเนี้ยเออกระดูกโกลนตรงนี้ ก็สั่นตามเยื่อแก้วหูนะเยื่อแก้วหูก็อยู่ตรงนี้นะเยื่อแก้วหูอยู่ประมาณตรงนี้ ก็สั่นสั่นสั่นเยื่อแก้วหูเมื่อกี้นี้สั่นจากข้อสามใช่ไหมไอค้อนทั่งกลก็สั่นกระทบกันตึกตักตึกตักตึกตักนะ นะสั่นตามเยื่อแก้วหูเลยนะทำให้เส้นประสาทในคอเคลียสั่นคอเคลียก็คือไอ้ตรงเหมือนก้นหอยเนี่ยลูกนะไอ้เส้นประสาทตรงเนี้ยก็สั่นสั่นสั่นเลยเพราะนั้นถ้าเราเป็นไงลูกได้ยินเสียงดังมากๆได้ยินเสียงดังมากๆหรือได้ยินเสียงที่แบบแหลมๆมากๆใครตะโกนใส่เราหรือว่า เออได้ยิน รถแล่นผ่านไปมาเสียงดังอย่างเงี้ย ไอ้เยื่อแก้วหูหนูก็สั่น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 เหมือนกับตีกลองแล้วมันสั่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 นเนี่ยนะ ถ้ามันแรงมากมันก็ทำขาดได้ไหมลูกแก้วหูหนูอะขาดได้นะแล้วถ้ามันทำงานมากไอ้กระดูกค้อนทั่งกลนะถ้ามันสั่นเยอะมันเหนื่อยไหมลูกมันก็เหนื่อยมันก็อาจจะหยุดทำงานชั่วคราวก็ได้นะเขาเรียกว่าหูดับอะนะหูดับก็คือหูแบบ ไม่ได้ยินอะนะ อ้าว ต่อมาหมายเลขห้าลูกหมายเลขห้า หมายเลขห้าก็คือพลังงานจากการสั่นก็จะส่งคลื่นเสียง เอาใหม่นะพลังงานจากการสั่นเมื่อกี้เนี้ยไอ้เยื่อแก้วหูสั่นใช่ไหมกระดูกค้อนทั่งกลสั่นใช่ไหม แล้วก็มาที่เส้นประสาทคอเคลียก็สั่นใช่ไหมเออพลังงานจากการสั่นน่ะ พลังงานจากการสั่นก็จะส่งคลื่นเสียงผ่านเส้นประสาทมา ผ่านเส้นประสาทเข้าสู่สมองเลยลูกนะสมองของเรามีเส้นประสาทที่ได้ยินอยู่ การรับการได้ยินอยู่ทำให้เราได้ยินเสียง นะประสาท พอพอสั่นปุ๊บนะระบบประสาทเราก็สั่งการเลยเออนะว่าเออเสียงมาแล้วเออนะควรจะได้ยินเสียงเรามีเส้นประสาทที่รับรู้เสียงถ้าเส้นประสาทเราเสียก็ไม่สามารถที่จะเป็นไงได้ ได้ยินเสียงได้นะเพราะว่าไม่มีตัวสั่งการ พอจะเข้าใจคร่าวๆไหมเนี่ยในเรื่องของขั้นตอนการได้ยินเสียงของมนุษย์ อันดับแรกทำไงนะลูก เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงสั่นสะเทือน แหล่งกำเนิดเสียงสั่นสะเทือนเช่นเปิดทีวีใช่ไหมลูกนะก็จะส่งพลังงานไปที่ตัวกลางของเสียงในที่นี้ตัวกลางในที่นี้ก็คืออากาศใช่ไหมอากาศโมเลกุลของอากาศอากาศมีโมเลกุลแบบหลวมๆก็จะสั่นนะโมเลกุลของอากาศก็จะสั่นสั่นสั่นแล้วก็มาถึงหูของเราหูของเราก็ทำหน้าที่รับและสะท้อนคลื่นเพราะว่าเสียงคือคลื่นอย่างหนึ่งใช่ไหมลูกนะอ่ะเข้าไปในรูหูทำให้เยื่อแก้วหูก็สั่นสั่นสั่นพอเยื่อแก้วหูสั่นเสร็จไอ้กระดูกค้อนทั่งกลที่อยู่ตรงกลางนะมันก็สั่นกระทบกันกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกไปหมดทำให้เส้นประสาทในคอเคลียหรือในรูปก้นหอยน่ะรูปสีน้ำเงินน่ะเป็นไงลูก เป็นไงสั่นไปด้วยใช่ไหมลูกพอไอ้ก้นหอยสั่นไปด้วยมันก็ส่งพลังงานการสั่นเนี้ยผ่านเส้นไปประสาทไปสู่สมองนะสมองของเราจะมีเส้นประสาทในการอะไรลูกรับรู้เสียงก็ส่งไปที่สมองทำให้เราได้ยินเสียงนั่นเอง ถ้าคุณครูบอกว่าน้องๆน้องๆได้ยินเสียงไหมได้ยินก็แสดงว่าเป็นไงลูกนะเสียงเดินทางไปที่อะไรลูกไปที่หูของหนูเรียบร้อยแล้วนะเยื่อแก้วหูของหนูรับรู้เรียบร้อยแล้วสั่นเรียบร้อยแล้วค้อนทั่งกลกระทบกันเรียบร้อยแล้วนะคะ นะก้นหอยก็ส่งสัญญาณไปบอกเส้นประสาทนะให้แปลได้แล้วว่า พี่แนนพูดว่าอะไรนะแบบนี้เป็นต้นนะ ได้นะเรียบเรียงได้นะมีห้าขั้นตอนลูกนะ อ่าอันนี้อวัยวะ รับเสียงใช่ไหมอวัยวะรับเสียง ก็คือหูของเรานั่นเองเอามาดูซิหูของเราใบหูของเราก็คืออะไรลูกพินนานะใบหูของเราทำหน้าที่อะไร เออใบหูของเราทำหน้าที่อะไรเนี่ย เออทำหน้าที่ช่วยในการรับคลื่นและสะท้อนคลื่นเข้าสู่รูหูในตรงนี้ก็คือใบหูใช่ไหมคะนี่ใบหู ข้อสองนะรูหูหรือว่า ear canal นะหรือว่า canal เนี่ย canal ก็คือรูหูตรงนี้เป็นทางผ่านให้เสียงเข้าไปนะพอเสียงเข้าไปเสร็จนะก็ไปเจออะไรลูกก็ไปเจอเยื่อแก้วหูตรงนี้คล้ายๆจานใช่ไหมเยื่อแก้วหูเป็นส่วนที่สั่นสะเทือนเมื่อได้ยินเสียงนะคะ โอเคนะหลังจากนั้นกระดูกอะไรลูกกระดูกค้อนนะกระดูกทะไอกระดูกทั่งกระดูกกลนที่สามชิ้นน่ะนะค้อนทั่งกลนนะอ่าเนี่ยนี่อันนี้ ค้อนใช่ไหมลูกอุ้ยใหญ่ไป <laughs> นะอันนี้ทั่งใช่ไหมลูกอันนี้ทั่งและนี้กลนะที่เป็นแบบนี้นะคล้ายๆกับส้อมนะนะนะ เป็นส่วนที่อะไรลูกเป็นส่วนที่คอยรับการสั่นสะเทือนอยู่นะเป็นส่วนที่คอยรับการสั่นสะเทือนอยู่ที่ต่อมาจากเยื่อแก้วหูเมื่อได้รับเสียงแล้วก็จะส่งการสั่นสะเทือนไปสู่ส่วนนอกของอะไรลูกหูชั้นในส่วนนอกของหูชั้นในก็คือชั้นในนั่นแหละลูกนะก็คือชั้นใน อืม เออนี่นะ เสร็จแล้วเป็นไงลูกมาที่คอเคลียคอเคลียก็คือตรงก้นหอยตรงนี้นะมีเส้นประสาทอยู่นะก็ไปรายงานเส้นประสาทว่าเออเนี่ยเสียงมาแล้วสั่นสะเทือนเป็นคลื่นเสียงนะให้ให้เซลล์ประสาทเป็นไงลูกแปลความหมายใช่ไหมลูกนะนี่แบบนี้ก็เป็นไงนะลูกนะก็สามารถนะรับเสียง ได้แล้วขอให้เรามีหูปกตินะลูกนะนะก็สามารถที่จะรับเสียงได้ เอาใหม่นะอวัยวะรับเสียงที่หูมีที่อะไรบ้างลูกใบหูใบหูเป็นตัวรับแล้วก็สะท้อนเสียงใช่ไหมลูกสะท้อนคลื่นเสียง รูหูนะรูหูยาตันนะนะเป็นทางผ่านของเสียงเข้าไปสู่อวัยวะภายในลูกภายใน ส่วนเยื่อแก้วหูก็เป็นตัวที่สั่นสั่นเพื่อจะไปสั่นต่อให้กระดูกค้อนทั่งกลสั่นต่อไปที่คอเคลียคอเคลียก็คอยรับการสั่นสะเทือนของคลื่นเสียงใช่ไหมลูกนะแล้วก็ไปรายงานอะไรลูกเส้นประสาทนะให้นำคำสั่งนะเออว่าแปลคำสั่งว่าอะไรใช่ไหมลูกนะอันนี้ก็คืออวัยวะรับเสียง